สวัสดีครับ ผมช่างอ๊อดนะครับ วันนี้ผมจะซ่อมตัว iPhone 6 นะครับ ลูกค้าแจ้งว่าชาร์จไฟไม่เข้านะครับ เปิดไม่ ชาร์จไฟไม่เข้า เปิดติดนะครับ แต่ชาร์จไม่เข้า ผมได้ทำการเปลี่ยนแบตแล้วนะครับ เบื้องต้นก็เปลี่ยนแบตแล้วก็ชาร์จ แต่ก็ไม่เข้านะครับ เนื่องจากตัวนี้นะครับ เป็นแพกล้องหน้านะครับ อาจจะโดนน้ำนะครับ ผมได้ทำการลอยแพนะครับ แล้วก็เปลี่ยนแบตก้อนใหม่นะครับ เพราะว่าแบตเดิมผมลองเอามาชาร์จแล้วก็ไม่เข้านะครับ พอเปลี่ยนไปแบบไปประมาณ 2-3 ก้อนนะครับ ที่ผมมีอยู่ อันนี้ชาร์จเข้านะครับ เปอร์เซ็นต์ ตัวแรกมันขึ้นเป็นลบนะครับ ไม่โชว์เปอร์เซ็นต์ ตัวที่2ขึ้นนะครับ 73% ขึ้นบริการนะครับ ก็ได้ทำการคุยกับลูกค้านะครับ ลูกค้าบอกว่าเครื่องนี้ อัปเดตเครื่อง ผ่าน Wi-Fi นะครับ ซึ่ง ผมคิดว่าน่าจะเป็นที่ตัวซอฟต์แวร์มันน่าจะมีปัญหานะครับ แล้วก็ผมได้ทำการแจ้งเบื้องต้นนะครับ ก็มีเปลี่ยนแบตแล้วก็ ซ่อมแผงกล้องหน้า เดี๋ยว ผมลอง restore เครื่องนะครับ รอบหนึ่งลูกค้าไม่ซีเรียสเรื่องข้อมูลนะครับ ข้อมูลหายได้นะครับ แต่ว่าผมได้ทำการ backup ไปบางส่วนแล้ว เดี๋ยวจะลอง restore แล้วก็ ลองยังไม่เอาข้อมูลใส่นะครับ ดูว่าตัวเนี้ยตัวแบตเตอรี่มันโชว์สุขภาพไหมครับ ทั้งสองก้อนนะครับผมลองทั้งสองก้อนเลย ก้อนนี้ก็ขึ้นบริการเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลองสองก้อนเลยนะครับ เดี๋ยวลอง restore เสร็จแล้วเดี๋ยวผมเอามาให้ดูอีกทีหนึ่งครับ สวัสดีครับ อันนี้ผมทำโปรแกรมเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ผมยังไม่เอาข้อมูลใส่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัว เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับ เมื่อกี้นี้มี 73% นะครับ แต่ว่าผม ได้ทำการ เช็คในคอมนะครับ มันขึ้นสุขภาพ100นะครับ เป็นแบตก้อนใหม่ เดี๋ยวเรามาดู หลังจากที่เราทำซอฟต์แวร์เสร็จว่ามัน ยังจะขึ้นมาอยู่หรือเปล่านะครับ อันนี้ผมจะไม่ตั้งอะไรนะครับ เซตให้เข้าหน้าหลักให้ได้นะครับ สัญญาณอ่อนนะครับ สัญญาณ Wi-Fi ผมยังไม่ได้ใส่เสานะ สัญญาณมันก็เลยอ่อนนะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ สุขภาพแบตเตอรี่มันขึ้นมาหรือเปล่า เห็นไหมครับ ก็เป็นที่ตัวซอฟต์แวร์นะครับ มีปัญหาเบื้องต้นนะครับ ก็ได้ทำการล้างเครื่องนะครับ เดี๋ยวเรา จะยกข้อมูลลงมาใส่เดี๋ยวลองอีกก้อนหนึ่งก็ได้ครับ เดี๋ยวเอาอีกก้อนหนึ่งมาใส่ โอเค ก็ตัวซอฟต์แวร์ก็มีผลนะครับ ที่ทำให้ตัวเครื่องนะครับมีค่าผิดเพี้ยนนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดที่เจอ ตัวเครื่องมันมีปัญหาแบบนี้นะครับ ก็อันดับแรกก็พื้นฐานเลยหลังจากที่เราอัปเดต iOS ใหม่ ก็รีเซ็ตการตั้งค่านะครับ เข้าไปที่ตัว Setting นะครับ แล้วก็รีเซ็ตการตั้งค่า ตรงนั้นนะครับ ที่เรารีนะครับ เดี๋ยวผมเข้าให้เมนูให้ดูนะครับ แล้วก็เข้าไป ก็รีเซ็ต อันนี้อันบนนะครับจะเป็นการรีเซ็ตที่ทำให้ข้อมูลลองรีเซ็ตดูก่อนก็ได้นะครับ อัปเดตผ่าน Wi-Fi แล้วก็ถ้ามันมีปัญหาเกี่ยวกับ สุขภาพแบตเตอรี่ไม่ขึ้น หรือว่าขึ้นเป็นลบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ลองรีเซ็ตการตั้งค่าดูก่อนนะครับ ถ้ารีเซ็ตอันที่2นะครับ ข้อมูลจะหายนะครับ แนะนำให้ backup ข้อมูลก่อนนะครับ ถ้ารีเซ็ตการตั้งค่าแล้วยังไม่หายก็ลอง restore ผ่านตัว PC ดูนะครับเพราะตัวซอฟต์แวร์มีผลจริงๆนะครับ บางเครื่องก็ทำให้เครื่องร้อนนะครับ แบตเตอรี่หมดเร็วนะครับ หลังจากที่เรา restore เสร็จก็ นะครับ ทุกก้อนเลยนะครับอันนี้ก็คือปกติแล้วนะครับ โอเค ก็อันนี้ผมขอปิดคลิปนะครับ กับการ เปลี่ยนแบตไปแล้วสุขภาพไม่ขึ้นนะครับ ถ้าเจอ ปัญหาเหล่านี้ก็ลองแก้ไขดูนะครับ ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ก็ใครถูกใจครับ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ